โอ้ย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Pet Simulator X นะครับผม วันนี้เรามีงบ 124 billion นะครับ ซื้อเจลลี่ราคาถูกแล้วก็มาขายแพง <laughs> เอากำไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอประมูลตรงนี้ก่อน อ่ะทุกคนคือตอนนี้ผมมีงบอยู่ 120 billion ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าจะซื้อตัวอะไรผมก็เลยจะซื้อตัวที่ผมไม่มีละกันนะครับผม โอเค ตัวนี้ผมน่าจะซื้อไปขายได้นะผมจะลอง ซื้อไปขายดูทุกคน อ่ะ เรา bid ไปเลย เพิ่มมา 600M ทุกคน คือผมอยากได้ตัวไอเนี่ย ไอตัวอะไรว่า ไอดาวตกอ่ะ คือผมอยากได้ดาวตกที่มันนิสัยดีๆมากเลยเว้ย คือผมไปเจอนิสัยที่มันเป็น ทีมเวิร์กแล้วนะครับ แต่มันขาย105 billion นะซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าราคาประมูลต่ำสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวผม bid เพิ่มก่อนทุกคน เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้ผมจะใส่ตัวเลขไป ผมไม่อยาก bid มันเยอะขนาดเนี้ยนะครับ เดี๋ยว เปลืองเงินเกินไป โอ้ย อันนี้เราได้ปะเนี่ย ถ้าเราได้เราจะเอาไปขายนะครับ เพราะว่าตัว fairy ผมยังไม่มีสะสมอยู่เหมือนกันนะครับ เออ ได้มาแล้ว Doodle Fairy นะครับ เก็บไปเลย เดี๋ยวเราเอาไปขายสัก 77 billion นะครับ เดี๋ยว ผมขอย้ายเซิร์ฟก่อนทุกคนเอาไปขายนะครับทำกำไรนั่นเอง นี่เป็นไงทุกคนตัวแรกที่ผมได้ เดี๋ยวไปปิดไอ้นี่ก่อนไอ้ voice server นะครับ มันบังไม่ใช่บังอินเดียนะ ขายออกแล้วผมขายเหลือ 70 billion นะครับ ถ้าตั้งไว้ 80 น่าจะนานเลยนะครับ นี่ 70 billion นะครับ คือเรารีบนะ จริงๆ ถ้าเราไม่รีบแล้วรอมัน ขายออกก็ได้นะ แต่ผมรีบเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว ตอนนี้ตี 2แล้วทุกคนนะครับ <laughs> มาที่เลยตอนตี 2เนี่ยเราไปหาดาวตกไม่ก็ตัวดีๆ ที่เรายังไม่มีนะครับ เป็นตัวอัปเดตใหม่ก็ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่มีสักตัวเลยนะครับ โอเค ไปเลย ไหนมาดูเซิร์ฟนี้ซิมีอะไรมั่งที่น่าซื้อนะครับ เราจะหา super teamwork นะครับ แล้วก็ทีมเวิร์กเป็นหลักนะ เอาตัวที่เราไม่มีด้วยไอตัวนี้เรามีแล้วนะครับ เออเป็นทีมเวิร์ก240เลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวร้านนี้ขายแพงยังวะน่าจะมีคนเดียวที่ซื้อ <laughs> โอ้ย นี่ไงหิน อุกกาบาตนะครับ เนี่ยผมไปเจอมา105ที่เป็น ทีมเวิร์กแต่ผมไม่ได้ซื้อนะ ผมคิดไปอยู่ว่า ราคามันตกนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันตกเหลือ80ผมก็เลยไม่อยากซื้อ105มัน ราคาตันเลยนะทุกคน อ๋อ นะครับ โอ้ย ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ มันขายเท่าไหร่ทำไมมันยืน โอ้ย10เหรียญเลยโอ มายืนอะไรเนี่ยตรงเนี้ยอุ้ยประมูล ไอ้น้องพี่ bid ที่1 gem นะครับ เอาไปเลย1 gem โอ้ย69โอ้70ไอ้น้อง71โอ้ย ไอ้เนียนมาแรงนะครับ สัก15ไหมครับทุกคนสัก15 11 11โอ้ยสัก15นะครับเอาไปขายต่อ20โอ้แล้วผมอยากได้ตัวนี้ว่ะฮิว Neon Twilight Dragon ทุกคนมันสวยนะไอ้มันจะมีอีกตัวหนึ่งอะที่ไม่ใช่ Neon Twilight อะอันนั้นก็สวยนะครับ จริงๆผมมีไอ้นี่แหละไอ้อันไหนวะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแต่มันไม่นิสัยไม่ดีครับแล้วข้างในมันก็ไม่ดีด้วยผมเลยไม่ซื้อไป เซิร์ฟนี้ไม่มีโอ้ดูเซิร์ฟนี้4 53 75110โอ้ทีมเวิร์กทุกคน110แต่มันเป็น110นะครับ คือ ซื้อได้นะแต่ผมไม่อยากใช้เพชรเปลืองขนาดนี้เราลองไปดูเซิร์ฟอื่นดีกว่าว่า น่าจะเจอตัวที่ดีกว่านี้นะแต่ผมอยากได้วะ มันเอฟเฟกต์สวยดีทุกคน นี่อะก่อนนี่แต่ก่อน100 billion ขึ้นเป็น200แล้วแบบแพงมากทุกคนเฮ้ยเจลลี่หมู99เฮ้ย super teamwork เฮ้ยไม่ผมเอานะ super teamwork super teamwork เจลลี่แต่ข้างในเป็น coin inside ว่ะทุกคน ผมไม่อยากใช้เงิน100 billion ไปซื้อกับไอ้นี่วะคือมันแพงมากเลยอะ99เลยนะทุกคน 99เลยนะครับเดี๋ยวปักไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อนะครับ ขอปักไว้ก่อนอย่าเพิ่งออกนะเพื่อน ขอปักไว้ก่อน โอ้ไอตัวนี้ก็อยากได้นะ Forest เนี่ย แต่มันราคาแพงขึ้นแต่ก่อน75เอง125แล้ว โอเคไปเซิร์ฟต่อไปวิเซิร์ฟนี้จะเจอของดีนะครับเดี๋ยวจดไว้โอ้ตั้งหินไว้36 Popcat ด้วยนะครับ13 เหรียญนึกว่าหินที่เป็นแบบตัวฮิว ไอตัวนี้แต่ก่อนมันเท่าไหร่อะ200ป่ะ ไม่รู้ว่าทำไมมูลค่าเพิ่มขนาดนี้มันหายากเลยทุกคนไอหิน Storm Agony อะช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยดิ ผมอยากรู้แพงๆนะครับ <laughs> แต่ก่อน100 billion แอนน้องวันแรกๆ100 billion อันนี้น่าจะคงที่อยู่เท่านี้แหละแล้วราคาน่าจะลงอีกนะครับน่าจะมีคนได้เยอะถ้ามันยังเปิดให้ได้เรื่อยๆอยู่อย่างนี้นะครับโอ้หิน ไม่ใช่หินสิครับเค้กโอ้ไม่มีตัวเลยนะครับ เรายังไม่เจอ ตัวที่เรายักได้เลย ไหนดูซิ ก้อนหินไม่ค่อยได้เห็นนะแต่ ก็มีแต่ตัวที่มันไม่สวยนะครับ ก้อนหินอะไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ตัวที่ไม่สวยอะเยอะมากเลย ซึ่ง ผมซื้อแล้วผมก็ไปขายอะต้องซื้อราคาที่แม่งสมเหตุสมผลด้วยนะโอ้ banana ไอ้ banana นี่มันรอยอทุกตัวมาทุกคนโอ้ยตัวนี้ก็สวยนะ ไอ้ตัวนี้ผมก็อยากได้ไอ้ Shock Dragon เนี่ยแต่ เสียดายครับแพงแพงกว่างบเราไปกว่า1เท่าตัว เรามีแค่128เซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับย้ายแป๊บ โอ้ห้องนี้ร้านเยอะมากมีอุกกาบาตขายไหมเอ็นน้อง Lucky โอ้ Lucky Teamwork ทุกคน ไม่ค่อยสวยอะแพงด้วย ไปซื้อไอตัว 99 ที่เป็น super billion ดีกว่า เอ้ย <laughs> super teamwork ดีกว่าครับ หวังว่ามันยังไม่ออกนะทุกคน ผมว่าน่าจะราคาดีอยู่นะครับ เออ โอ้ย เชื่อ Twilight เดี๋ยวนะ Twilight Neon Wolf โอ้ย ตัวนี้ 5,000 ตัว ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมอยากได้ ถ้ามันนิสัยดีนะครับ แต่มันนิสัยคอยกับ agility ซึ่งเราไม่ต้องการ 125 นิสัยไม่ดีเลยอ่ะอ๋อ ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เห็นแล้วก็กวางวนได้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ เซิร์ฟนี้ขายไม่เยอะนะครับคาปิบาร่าแพงๆ โอ้ ทุกคน 200 ว่ะ ผมว่าหาซื้อตัวไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะ ไอตัวที่ EVO ที่เป็น shiny อ่ะ <laughs> หาซื้อราคาถูกแต่ไม่เจอเลยนะครับ ไปไปไปโอเค เซิร์ฟนี้ Cover Dragon นะครับ Cover Dragon นี่ผมก็อยากขาย โอ้ Gatling ถ้านิสัยที่มันเป็น teamwork กับ super teamwork กูเอาแล้วเพื่อนนะครับ Gatling ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ ไอตัวนี้ก็แพงๆ มี 700 กว่าตัวแล้ว น่าจะออกยากอยู่พอสมควรเลยนะครับ แพงมากเลย คือมันไม่ปล่อย rate เหมือนตู้ของอีเวนท์ที่แล้วอะอีเวนต์อะไรวะ ไออีเวนต์ตัวเนี้ย ไออากอนี่มาร์ชเมลโล่ที่น่ารักน่ารัก ที่ผมตั้งเป้าหมายไว้อยากได้ แล้วผมก็ขายทิ้ง <laughs> มันน่ารักนะ แต่ขายทิ้งไปดีกว่านะครับ เออ ผมเอาไปแลกกับตัว super teamwork นะครับ คุ้มคุ้มโอเค ทุกคน อุ้ย 100 โอ้โห แต่นิสัยไม่ดีเราไม่เอาดีกว่านะครับ อ๋อ ผมไม่เจอหินอุกกาบาตที่ผมอยากได้เลยว่าหินอุกกาบาตทีมเวิร์กนะครับ เดี๋ยวผมไปเอา super teamwork jelly pig ดีกว่านะครับ ถึงราคาจะแพงแต่ก็เราอยากได้อะทุกคนสวยนะครับ น่าจะสมเหตุสมผล โอเค มันขายออกไหมทุกคนว่ามันขายออกยัง ยังขายไม่ออกนะครับ กดซื้อเลยดีไหม 83 เพิ่ม 10 billion อ๋อ ทุกคนว่าไงวะ ทุกคนว่าคุ้มปะที่ผมซื้อมาเนี่ย แต่ผมขออนุญาตคิดสักครู่นะครับ 99วะมันราคาตั้ง100เลยนะ เอาจริงๆปะผมก็ไม่อยากรีบซื้อนะ ผมกลัวว่าราคามันจะตกนะครับ คือมัน100 billion อะซึ่งมันมีกี่ตัวแล้วไม่รู้ตอนนี้ มันไม่ได้มีบอกปะว่ามันมีกี่ตัว เออ น่าจะมีบอก อันนี้มี 8,000 กว่าตัว เออ ก็ซื้อไว้ก็ได้นะครับทุกคน มันมี 8,000 กว่าตัวก็ไม่ถึงหมื่นอะอีเวนต์นี้ เออ เดี๋ยวผมขอดูสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนี่ย ไม่รู้ว่าเจอตัวอะไรไม่น่าสนใจกว่านี้ไหม ผมอยากได้ super teamwork จริงๆนะ เพราะว่า super teamwork ผมอ๋อมีไม่กี่ตัวเองครับ มีแค่2ตัว โอเค ซื้อก็ได้ ไปเลยทุกคน เดี๋ยวมันหมด โอ้ย 80 โอ้ย super teamwork Super Teamwork เหรอ 80 ทุกคน Super Teamwork 80 ราคาน่าจะตกนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสวยด้วย Super Teamwork นะ อันนี้ผมก็อยากได้นะทุกคน แต่ราคามัน 80 มันก็ยังไงยังไงดู มันน่าจะดีกว่าตัวนี้ แต่หมูมันเด้งดึง ผมชอบความเด้งดึงแค่นั้นแหละทุกคน <laughs> ซื้อเลยนะครับ 99 อ๋อ แล้วมันหายากด้วยนะ เราน่าจะไปขายสัก100กว่า billion เด้งดึงทุกคน ผมชอบความเด้งดึง โห เสียดายถ้าผมมีอีก 80 billion แน่นอนครับ ผมซื้อแล้ว พิโยต้าอะไรเนี่ย แคท 80 billion เองนะ แต่ผมมองที่อนาคตว่ามันอาจมีเปิดขาย มันอาจเปิดได้เรื่อยๆนะครับ ก็เลยไม่เอาดีกว่า 80 billion แต่มันก็สวยดีนะครับ โห เสียดายมากเลย Super Teamwork หายากนะครับ ซึ่งไอตัวนี้ดึงๆก็หายากเหมือน เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่ามีกี่ตัว อ๋อ มันไม่บอกว่ามีกี่ตัวด้วยนี่หว่า ทุกคนมันต้องรอให้หาไม่ได้ก่อนปะ เชื่อผมน่าจะซื้อตัวนั้นว่า 80 แล้วเราก็ save ไป 19 billion Sad ว่ะทุกคน จะคงประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าผมมี gem 100 billion เนี่ยเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่า หาซื้อสัตว์เลี้ยงที่ถูกใจไม่ได้นะครับ แล้วก็อัปเดตนี้มันมีตัว Exclusive ที่เป็นหมูเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง ซึ่งถูกใจผมมากเลยสำหรับคนที่ชอบอะไรเด้งดึงเด้งดึงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ไม่มีคลิปจะลงนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม โอเค เจอกัน ขอบคุณครับ